ลงโทษทัศน์
เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเกิดมาจะตายเลยไม่เคยเห็น นี่มันอะไรมาเรา อาบที่น้ำเลยค่ะอาบสองบ่อจะไปสิ
เริ่มก่อน
ก็มันก็เป็นผลที่ดีนะเพราะว่า เมื่อก่อนนี้ห้วยกระเจ้ามันก็เป็นพื้นที่แห้งแล้งไม่มีน้ำพอได้น้ำนี้ขึ้นมาก็ดีนี้ว่ามันจะกระจายไปได้เท่าไหร่นะครับ แต่เน้นว่าจะเป็นเรื่องน้ำกินน้ำใช้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่ทราบ
100 กว่าค่ะ
ก็อยู่ได้เนาะ
ก็อยู่ได้ค่ะก็ไม่ต้อง <laughs> บ่นอะไรกันพอได้มีตรงนี้ขาย
บ่อพุโซดา ครับ ที่มีคนรู้จักกันทั่วประเทศแล้วตอนนี้นะ เชิญมาเที่ยวชมพุโซดานะครับณตอนนี้ที่พุโซดาก็มีเซเว่นพุโซดามีของขายมากมายครับ เชิญทุกคนมาเที่ยว ซื้อของและชมพุโซดา ได้ครับที่ห้วยกระเจ้า ครับ
มะม่วงมาบ้างสิคะ
นี่เอามา ทั้งตัว ที่ปอกแล้วใช่ไหมผม
เมื่อกี้ก็แสนต่อนะคะ
ฮัลโหลค่ะ 426 อะไรนะคะ 1539 ฮัลโหลสวัสดีค่ะเข้าได้เลยใช่ไหมคะ
คุณพี่ลอง ชิมยังครับ
ชิม
แล้วค่ะ
นะ
ซ่าค่ะซ่า ซ่าจริงๆซ่าจริง ตั้งแต่เกิดมาเจ้า50 กว่าเพิ่งจะรู้ว่าน้ำมันซ่ามันเหมือนโซดา มาจากทุ่งบัวค่ะทุ่งบัวกำแพงแสน กำแพงแสนนครปฐม
มากันเยอะไหม
มากัน4 คน ซ่าค่ะไม่ผิดหวังที่ใครได้มาแล้วมันซ่าจริงๆค่ะ
อ้าว ได้ยินไหมเนี่ย
กินก็กินได้
ได้ยินป่ะ
แต่ว่า
ได้ชิมได้นิดนิด
ชิมได้น้อย
ปิดแมส
ชิมนิดนิด
เดี๋ยวโทรหาใหม่นะเดี๋ยวรักก่อน เราจะเซลฟี่เราก็ได้
รสชาติเป็นไงยาย เป็นไงบ้าง
มันก็มีกินนิด
แก้วมันอันนี้แล้วอ่ะ มะลิเอาใส่แก้วมาแก้วหนูแห้งหมดแล้ว อันนี้
เป็นไงบ้างครับ
วิดีโอด้วยนะ
รสชาติ
วิดีโอแล้วเนี่ย
เหมือนโซดาแต่ว่าโซดาค้างคืนโซดาเปิดขวดแล้วไม่ปิดอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แล้วกดมันก็จะน้อยลงอ่ะ
มันก็จาง
ก็ว่าจะเอามาเหมือนกันแล้วหนูลืม ทีแรกหนูก็จะเอามาเหมือนกัน รสชาติมันก็แบบซ่าๆออกหวานๆนะมันก็ กินติดเหมือนที่กินหน่อยๆแต่ว่ามันก็ไม่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เราคิดว่าไปรักษา เราคือว่าเป็นยา
ก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นกันเลยครับดีใจกันครับ
คนในครอบครัวว่าไงบ้างครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับเขา แล้วแต่จะทำยังไงก็ได้คือที่ตรงนี้ยกให้เป็นประโยชน์ทางการแล้ว ก็ยกให้ไปเลยพอที่ทีแรกที่คุยกับประมาณ3 งานครับแต่ตอนนี้มันไปไล่ไร่แล้ว
ไปไล่เลยครับ
ครับข้างล่างมันก็แรกหมด
ประมาณกี่ไร่ฮะ
น่ากลัวจะใกล้ๆ5 ไร่เลยครับ
คือยกให้กรมบาดาลไปเลยใช่ไหม
ก็ส่วนที่ไทยทำตั้งภาคกรองตั้งอะไรมันคือยกให้หมด แต่ว่าต่อไปแล้วพอเสร็จเรียบร้อยจริงๆแล้วไม่น่าจะถึงแต่ตอนนี้ที่มันแลกไปแล้วมันรถย่ำมั่งอะไรมั่งก็เรียกถึง5 ไร่แล้ว ก็ยังไงก็ทุกคนก็ที่ทำตรงนี้ก็มีส่วนร่วมกันทุกคนเลยชาวบ้านก็ถ้าได้ตรงนี้ก็ดีใจ อธิบดีก็อยากให้ตรงนี้สำเร็จแต่จริงๆแล้วตอนนี้ น้ำเนี่ยจะเอาไปทำประปาไม่ได้เลย เรามัน มีมูลค่าเกินที่จะทำน้ำประปาก็เลยต้องไปเจาะใหม่แต่เจาะใหม่ก็ยังไม่แน่ใจจะออกไม่ออก ก็ดีใจครับชาวบ้านจะได้ไม่ลำบากเวลาหน้าแล้งนี่มันลำบากกันมาก
ผู้บ่อแรก
เยอะ
ใครจะรับกินโชว์ มาผู้แทนมาใครสักคนนะ
น้ำอยู่แล้ว
รสชาติเป็นไงบ้าง
ก็อย่างที่เรียนเมื่อกี้ถ้าชิมที่บ่อมันจะมีกลิ่นสนิมเหล็ก ยังอยู่ แต่พอเราผ่านระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำซึ่งทางนักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ย ใช้วิธีมิกผสมกันให้ได้สัดส่วนที่เหมาะสม แล้วก็พอมากินตรงนี้เนี่ยก็ เป็นน้ำแร่ที่ค่อนข้างที่ ไม่สุดโต่งเกินไปก็เหมาะกับประเทศไทย แต่ถ้าเป็นต่างประเทศโดยเฉพาะฝรั่งเศสนะเขาเอาตรงนู้นเลยนะแล้วก็
คำว่าสนิมเหล็กนี่กรองออกไปให้เหลือแร่ธาตุสูงสุด ถ้าสูงมากๆเนี่ยเขาจะเขียนไว้ข้างขวดว่าให้เจือจางหรือไดลูทก่อนที่จะดื่ม แต่สำหรับของเราเนี่ยก็คือลดลงมาหน่อยเพื่อให้เหมาะสมกับเมืองไทยไอ้เรื่อง กว้านซื้อที่ดินเนี่ย เราบังคับเขาไม่ได้ แต่ถ้าจะเจาะบ่อน้ำบาดาลที่นี่ต้องไปขออนุญาตที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาญจนบุรี คืออยู่ดีๆจะมาเจาะนี่ไม่ได้มันผิดกฎหมายน้ำบาดาล เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องไอ้เรื่องที่เนี่ยไม่เกี่ยว แต่เรื่องการเจาะบ่อน้ำบาดาลต้องขออนุญาตกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก่อน อีก
เวียดนั่งดูจ้ะ